มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบ เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว เก้า หยุดพักก่อนนะ สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ ตกพื้นที่พิเศษ Double สิบสอง ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล Double สิบสอง ห้า ตกพื้นที่พิเศษ ไม่นะ โหยเกือบชนะแล้วเชียว